เยอะเยอะเยอะมีเด็กมีเด็กเอาแม่งดิ มาดิสัตว์เฮ้ยทำไมไม้เบสกูไม่ถืออ่ะ กูกูต้องเปิดอ่ะกูเล่นไม้เบสอ่ะเอ้ยทำไมไม้เบสไม่ถือวะถืออ่ะไอ้เหี้ย เหี้ยวะ คุยเลยอ่ะประแจประแจเป็นคุยเลยประแจ
ถอยถอยถอยกู
ประแจเป็นคุยเลยล่วงไปดิสัตว์ คุยปากฉลามคุยเลย
กูเอง
เอาฟันกูทำเหี้ยอะไรอ่ะฟันกูทำเหี้ยอะไรอ่ะโอ้ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงกลางกูทำไมวะ โอ้ เทคโนมาเต็มเลยเหี้ย
ดูดิเขาพูดไม่เพราะกับหนูเลยอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยกูว่า
ดูมันดีดูมันดี
โอ้โห เหี้ยมันนัวเกิน โคตรเยอะ อืมมันมันไม่ใช่เวลาบุกโรงเรียน
เยอะเกิน
หลบ
ที่สามมันมือที่สามเฮ้ยดูดิเหี้ยมันตุ๊ดนั่นน่ะมือที่สามน่ะ
แล้วพวกมึงไม่บอกเหรอ
เหี้ยกูไปแล้วกูเปิดบอกเลยเอาแม่งเลย
เออเขตโรงเรียนเขตโรงเรียนมึงดูเขตโรงเรียนด้วยเฮ้ย
จะเปิดจะเปิด
ไอ้เหี้ยเปิดแล้ว อุ้ยเหี้ยตีกูไม่โดน
คุยเลยยัดแม่คุยเลย
ตีกูไม่โดน ตีกูไม่โดนก็ล่วงไปดิสัตว์ คุยเลยอ่ะคุยเลยอ่ะ คุยเลยอ่ะ คุยคุยเลยล่วงไปดิสัตว์ล่วงต่อไปดิคุย เหี้ยโดนบุกอีกแล้วกูเป็นอะไรแม่งโดนบุกทุกวันเลยครับ
เฮ้ย
ช่วยตัดช่วยตัดช่วยตัด โอ้ยช่วยช่วยตัดหน่อยดิช่วยตัดหน่อยดิเออเออแฉลงช่วยหน่อยแฉลงช่วยหน่อยเออเออ
story ต่อเนื่องอะดิ
พูดดิก็พูดดิ
เอา
ตัดให้พี่
ขอบคุณ
สวย
ปล่อยปล่อยมันจะตายแล้ว
อย่าอย่าอย่าวิ่งเดี๋ยวมันโดน
เสือกสัตว์มาดิ
เอาดิครับ
ส่วนสารพัดชุดเนี้ยมาคุยกับผมเลย
มาดิ
เฮ้ย
แล้วรู้ตัวเปล่า
สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์หมดเวลาแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำไมคุณ
ใช่หมดเวลาแล้วอ่ะมันยังไม่ได้ออกยังเข้าเรียนกับพี่สวย
จะตายจะตายจะตาย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ปล่อยปล่อยปล่อย มาดิสัตว์ ออกออกน้องออกออกน้องออกน้องออกโอ้โหน้อง เย่เย่เฮ้ยมึงทิ้งเพื่อนอ่ะมึงทิ้งเพื่อนมึงทิ้งเพื่อนมึงดูเพื่อนมึงดิ มึงดูเพื่อนมึงดิ ดูเพื่อนมึงดิ เข้าคุยล่วงไปดิเอาเฮ้ยเอาล่วงไปดิ เหี้ยเพื่อนจริงสวยเพื่อน ที่ตำรวจแม่งยิงแล้ว
ไอ้เหี้ยตายตายตายตะโกน ตายตะโกนตายตะโกน
โทษเพื่อน เหี้ยกูโดนโดนตำรวจยิง
เฮ้ยพี่ผิดคุณคนตำรวจมั้ง
ปอสารพัดปอสารพัดปอสารพัดปอนะสารพัดปอนะ เยี่ยมไม่พอกันด้วย
โอเคโอเคครับโอเค โอเคครับยกมือแล้วนะ
ยกมือทำไมยกมือทำไมเอาตำรวจแม่
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
มึงโง่จังวะ
ขึ้นมาขึ้นมา
อ่ะผม